สวัสดีพี่น้องพบกับสองสาวปีใหม่บ้านนาสายฮานะพี่น้องเนาะ วันนี้สาวปีใหม่กลับมาเที่ยว ชลบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ลำนอง ลำห้วยลำนอง นี่แหละพี่น้อง นี่ทะเลเนาะพี่น้องเนาะ มากับเอื้อยกับอ้ายพี่น้องกับน้องๆพี่น้อง ก็ ประมาณนี้เนาะพี่น้องมันแดดตอนนี้มันแดด แต่สาวปีใหม่สิพาไป ย่างอ้อมมันเนาะพี่น้อง ห้วยลำนองห้วย อย่างวะเขาห้วยฮัด นี่แหละพี่น้องสัตหีบชลบุรีนะพี่น้อง ตอนนี้น้ำมันกำลังขึ้นเนาะพี่น้อง พี่น้อง กะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะตอนปีใหม่ก็สิ พายางไปเนาะพี่น้องเนาะเล่นน้ำบ่ได้พี่น้อง พี่น้องคืนเนาะพี่น้อง งามพี่น้องงาม สัตหีบชลบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ในครั้งแรกในชีวิตเนาะพี่น้อง เราเคยเล่นเนาะพี่น้องเราเคยมาไหม ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ งามอีหลีพี่น้องตอนนี้กับ4 โมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิถ่ายให้พี่น้องคร่าวๆเบิ่งก็สิจักหน่อยก็เมื่อแล้วเนาะพี่น้องก็อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งว่าพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ไปสาวปีใหม่ก็สิพาไปเบิ่งวิวเนาะพี่น้องเนาะ งามอีหลีพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ขึ้นกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย กำลังงามเนาะพี่น้อง จากเรียนอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามีสุดเปลี่ยนพี่น้อง ก็ขาวๆเนาะ ดีใจตื่นเต้นที่พี่น้อง ไปวัดมากะบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มีแต่รูปภาพ <laughs> เพิ่นก็อยากเล่นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ สาวปีใหม่ว่าสิไปซื้อผ้าเนาะพี่น้องว่าสิไปเล่นน้ำ อ้ายเพิ่นก็สิเล่นน้ำเนาะพี่น้องตอนนี้ แล้วสาวปีใหม่ก็ สิเล่นน้ำนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วสาวปีใหม่สิพาย่าง ชมวิวอะพี่น้อง แดดเด้อพี่น้องตอนนี้แดด ฮ้อนตีนพี่น้อง เดี๋ยวสาวปีใหม่ไปใส่เกิบก่อน
รอบก้อนอีพ่อบอกกับ303เนาะ
เกิบข่อยเสียไปไส โอเค
เจ้าของใส่ไปใส่
เดี๋ยวสาวปีใหม่สิพาย่างเลาะเนาะพี่น้องเนาะ ย่างมาทางพุ่นเนาะเพิ่นก็มากับเอื้อยกับอ้ายกับน้องๆนุ่งๆนี่แหละพี่น้องเพิ่นสิเล่นน้ำพี่น้อง ก็อยากเล่นนำเพิ่นอยู่ก็สิเล่นสุดนี่แหละพี่น้อง มาเดี๋ยวสาวปีใหม่สิ พาย่างเนาะพี่น้อง กำลังอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง เรียกน้ำลงน้ำพี่น้องมานอนตีนเนาะพี่น้องเนาะ น้ำก็แห้งๆเนาะพี่น้องน้ำกำลังขึ้น ก็พามาเบิ่งน้ำทะเลเนาะพี่น้อง ก็งามอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ แดด อาจสิไหม้ก็ได้พี่น้อง มาส่ำนี้ล่ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างลงไปเนาะบัด พามาเบิ่งวิวเนาะพี่น้องเนาะ น้ำทะเลพี่น้อง หาดสัตหีบชลบุรีเนาะผู้ใดเคยมาก็ คอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเอ้ย แต่ปีใหม่กำลังมาครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ ความหมายก็กำลังเคยมาเนาะพี่น้องเนาะ ระยองเนาะพี่น้อง แต่ก็ เพิ่นมาเที่ยวเนาะพี่น้อง เพิ่นก็พามาพี่น้อง <laughs> พี่อายไปเลยเล่นน้ำแน่ กะ <laughs> ธรรมดานะพี่น้องเนาะ ไม่ได้ถ่ายบน ไอ้บี้ เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าปีใหม่ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้แบบ ชมวิวแน่หน่อยๆเนาะพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากบ่ตัวอย่างพี่น้องสาวปีใหม่อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเสมอนั่นล่ะพี่น้องเดี๋ยวดนๆสิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสาวปีใหม่ก็ สิได้เฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคร่าวๆเดี๋ยวสิถ่ายคร่าวๆให้พี่น้องเบิ่งว่า สาวปีใหม่สิได้เฮ็ดงานบ่เนาะพี่น้องเนาะแต่บ่ได้เฮ็ดงานก็เมื่อยกันตัว <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวปีใหม่เด้อพี่น้องอยาก ให้สาวปีใหม่อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจเจ้าของ <laughs> อ้อมอกอ้อมใจพี่น้องสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากแน่เด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังไรพี่น้อง สวัสดีค่ะเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย